สวัสดีตอนเช้านะครับ เช้าวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ วันนี้นะครับ พอดีไปเก็บทุเรียน ทุเรียนนี้เป็นทุเรียนที่มันสุกแล้วนะฮะ นะสุกแล้ว เดี๋ยวจะแกะให้พวกเราดูนะครับ แกะทานเช้านี้ นะครับ คือ มันหล่นใต้ต้นนะนะ นะแล้วก็ ทิ้งไว้น่าจะหลายวันแล้วแหละนะก็เลย เก็บมานะครับ มันสุกแล้วนะฮะ แต่ดูแล้วความแก่เนี่ยมันน่าจะนะร่องไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ร่องไม่ค่อยมีเป็นภูเท่าไหร่เลย นะครับอันนี้น่าจะ ความแก่น่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับ แต่ก็โอเคน่าน่าน่าจะทานได้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ นี่นะครับก้นมันแตกแล้ว นะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะ นะครับแกะได้เลยนะ ลองดูนะครับว่าเนื้อจะโอเคไหม ไม่ต้องผ่านะครับแกะได้เลย เนื้อพอได้นะครับนะทุกท่านดูนะครับ นะเนื้อพอได้นะครับกล้องจะหนีไปไหนนะครับ นี่นะฮะแต่ตอนนี้มัน ฝนมันตกเมื่อคืนนะน่าจะน้ำน่าจะซึมเข้าไปหน่อย นะครับแต่ว่า เนื้อน่าจะพอทานได้นะครับนะ นะครับก็ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับนะ นะครับเดี๋ยวจะนำคลิปเรื่อง ต่างๆนะครับมาให้ทุกท่านชมนะครับเช้านี้เรามาทานทุเรียนด้วยกันนะครับนะ สมาชิกท่านใด ได้ทานทุเรียนแล้วครับปีนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ราคาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะพาไปดู ตลาด ซื้อขายผลไม้นะครับที่ตลาดวัดทุ่งศรีเมืองนะเดี๋ยวที่หนองคล้านะครับเดี๋ยวจะไป รีวิวให้ทุกท่านชมนะครับวันหลังนะ โอเคนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ